นี่ครับเป็นตะซ่อนครับพี่น้องครับ เพิ่นถอดเสื้อให้น้ำเด้นี่ อ๋อ นี่ มีตัวใหญ่ๆครับปลาน้ำคลองครับพี่น้องเลย ของลายขนาดครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่นฤมลสวัสดีครับ นะครับทักทายเข้ามาครับผมทักทายเข้ามาอยู่พื้นที่ไหนบ้างครับนะฮะทักทายเข้ามานะฮะเป็นเพื่อนนะครับไม่งั้นหลับแน่ครับเดินหลับเดินหลับนะครับ นะฮะนี่ครับ ของลายครับพี่น้องของลาย อ่านี่โอ้ยหนังเค็ม ใครมีผัวกี่เหล่าก็ซื้อหนังเค็มไปหย่ำเด้อ <laughs> มันจะได้ประหยัดกับแก้มพี่น้องเลย <laughs> นะเอาโซนพุ่นก็จะ